อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับ อ่าเปาเปาน้องเปาเปาจะไปพาไปจับกิ้งกือ เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงแล้วก็เอามูลไป ทำปุ๋ยนะครับเอาไปนี่นี่หิวอ่า หิวถังไป นี่ไปแล้วไปจับกิ้งกือเบาเบาเบาๆ
นี่แหละ
ครับครับครับมันอยู่ตรงนู้น
ตัวนั่น
เอานี่ลกจังเลย
ตีตัวนั่น
ป่าลกป่าลก นี่มาจับกิ้งกือครับ นี่นี่ตรงนี้มีไหม ดูตรงนี้ดิ
ปีโบ
เฮ้ย ทำไมไม่มีเลย มีแต่ขี้มันเลย
ปี
มีแต่
ปี
เห็นไหม
กินจี
เดี๋ยวเดี๋ยว กิ้งกือไม่มีมือ
มีปั๊มไฟใหญ่ไหม
นี่ครับตัวมันครับกิน
ใหญ่ไหม
กินไม้ใช่ใช่กินไม้ครับนี่
ใหญ่ไหม
กินไม้ตัวเล็กๆนี่ขี้มัน ขี้แบบนี้นะครับขี้แบบนี้จะเราจะเอาไป ทำปุ๋ยนะครับไปใส่ต้นไม้นะครับ
กินจี
นี่เอามาเอาถังมา
กินจีเนี่ยกินจีเนี่ย
เอาถังมาโอ้ขี้ใหญ่ทำไมขี้ใหญ่เถอะวะ
ปั๊บ ใหญ่
นี่ก่อนอื่นก็ทำให้มันขดก่อนครับนี่นี่ขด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 นี่ ก็ใส่ไปเลยนี่นะครับ
กินจี กินจีเนี่ยกินจี
เนี่ย
เอ๊
เขากินแล้วนะครับเขาก็ก็ถ่ายมูลถ่ายมูลให้นี่นะครับนี่
บีเอ๊
นี่
อ
นี่เราก็เอาขี้ไปด้วยนะครับ
ีโอ
นี่ดูขี้มัน ขี้มันก็ เอา กวาดไปทำปุ๋ยเนาะ
ไหนจริงๆน่ะ
อ่ะเดินหน้า นี่ไปนู่นเร็ว ไปไต
จริงๆมียังนี่
เออไปตรงนั้นละ นู่นไปตรงนู้นมีไหมนู่น นู่นนี่นี่นี่เนี่ยทางนี้นี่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  อันนั้นตัวมันเห็นไหม นี่มันชอบของกินของเน่า นี่ครับ เยอะแยะเลยนี่โอ้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่มันชอบกินอันนี้ในบ่อบ่ออะไรอะ บ่อบ่อทิ้ง
มีบัง
เศษอาหารนั่นนี่อย่าไปเนี่ย
หมดกินกันอ่ะ
นี่เดี๋ยวจับครับ เอาถังมาเร็ว
จับมือ จับมือ
เออเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย
จับ ก็กินใหญ่ ใหญ่ป้าป้าใหญ่ป้าป้า
นี่ครับ
เอ็น โอ้ โอ้ใหญ่ ผู้มีปั๊ม
นี่ตัวเยอะๆเลย
มา ปูมัม โอ้
นี่ตัวอะไรด้วยเนี่ย
จินจี โอ้ใหญ่ โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้น้อย
โอ้หมดก็มี
โอ้น้อยหนกัน
โอ้
โอ้ใหญ่
ยังมากเลยเนี่ย
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มีทั้งลูกครับเนี่ยลูกก็เยอะเลย
โอ้
ลูกก็เยอะมากนะครับ
จินจิวมีปั๊ม มีมีจินจี
กินอะไรกินของเน่า เราก็จะเอาไปทำปุ๋ย
ว้าวจินจีมีวัน
นะครับ นี่ลูกลูกมันเนี่ยลูกมันลูกเยอะแยะเลยครับ ออกลูกออกเต้า นี่ ดู ลูกมันก็ไปเลี้ยงด้วยนะนี่ นี่คือคือไอตัวสีแดงอย่าให้กัดนะครับเนี่ยกัดกัด
ก็ตีเก้มูไหน ก็ตีเก้
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตีเก้มุยแบบ ตีเก้ตีมูไหน
ทากก็มีครับทากเนี่ยทากเห็นไหมทาก
เก้มูมี ตีเก้
นี่ทาก
มูมี
ครับ
ตีเก้นั่นนี่
ต้องเอาเอ่อ
เน่มัม
ปักคีบเหล็กอะปักคีบเหล็ก ปักคีบ
มุนจามู
นะครับจะได้ถึง
นีจีมู
อ่า เอ้ยเนี่ยนะครับ
จินจีมู อย่าไป
นี่
จินจีใหญ่จินจี
กินเกลือใหญ่
จินจีใหญ่ จินจีใหญ่เห็นไหม นั่น
ไม่ได้เอาไปทำปุ๋ยนะครับเอาไปให้ ให้มันถ่ายมูล แล้วก็เอา
น้อย
มูลมาทำปุ๋ย นะครับเอามูลมันมาทำปุ๋ย
จินจี จินจีใหญ่
เยอะแยะเลย
จินจีใหญ่บนนั่น
มีทั้งลูกมัน ลูกมัน
บนนั่น
เนี่ย
จิมบอยไปไหนมาผมไม่ไปไหนมา
อ้าวถึง
ผมไม่ ผมไม่ไปไหนมา
โอ้ อย่างมากเลยนี่
เก๋ปอปูหน่อย
ก็ดูก็ดูดิ
วิเก๋
ดู ดูเนี่ยดูนี่ดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีตั้ง มีตั้งลูกตั้ง นี่แม่มันแม่มัน อันนี้ลูกมัน ลูกมันเริ่มโต
แม่น่ะ เอาที่ฉัน
เอาไปเลี้ยง
แก
เอาไปเลี้ยงแล้วก็ให้มันถ่ายมูล
แก เอาไปนาเอาไปนาเนี่ย
ถ่ายมูลแล้วก็ ใช่เอาไปนาให้มันถ่ายมูลแล้วก็เราก็เอา ขี้มัน มา ใส่ปุ๋ยไอ้ทำปุ๋ย นะครับนี่
จริงๆนะ
เยอะไหม มากไหม
ที่
โอ้ นี่เห็นไหม นี่ปิดปุ๊บ
วุ้นเจนเจ
โอ้
เจน
ตัวเล็กก็มีเยอะแยะเลย
เจน
นะครับ เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรอะลูกมัน นะครับ ลูกมันไปด้วยมันจะได้โตจะได้เลี้ยง เอาโอเค เดี๋ยว
เจ อ้ากินเจ
กิ้งกือ
กินเจกินเจ
โอ้
กินเจ
เอาไปไปแล้วครับ เอาจับกิ้งกือไปทำ ไปให้ถ่ายมูลทำปุ๋ย
แล้วห้องน้ำเขามีไปเก็บในห้องน้ำ
เอาไป ลุกเลยข้างหลัง อันนี้อันนี้ขี้ของมันครับนี่มูลของมัน ถ่ายมูลนะครับถ่ายมูลไว้อันนี้ มูลกิ้งกือ นี่ นี่ตัวมัน ตัวเล็กๆทำไมขี่ใหญ่แต่ว่า เนี่ยกินพวกกินเปลือกไม้กิน อะไร นี่เราก็จะเอา ขี่มันไปใส่ต้นไม้นะครับ นี่เราจะจับ ตัวมันไปก่อนนะครับ
เปล่าเดี๋ยวออกไปถนนเด้อมานี่รถใหญ่เข้ามาเด้อ มานี่เด้อ
เดี๋ยวเราจะ กวาดขี้มันไปใส่ต้นไม้นะครับ
แล้วแค่ที่คือผูหายวะน่ะ
ปุ๋ยดีๆทั้งนั้นครับเนี่ยปุ๋ย ปุ๋ยกิ้งกือปุ๋ยมูลกิ้งกือไม่ใช่ปุ๋ยมูลค้างคาวครับ นี่ครับ อาหารกิ้งกือครับเนี่ย ก็ชอบกินแก้วมังกร